สวัสดีครับนี่ป๋าจิกเอง วันนี้ป๋าพามาเดินเยาวราชนะเพราะว่าวันก่อนพาไปเดินบรรทัดทองแล้วรู้สึกว่า แหมมีคนมาคอมเมนต์เยอะชอบดีใจมาดู ถนนอาหารเหนื่อยเหนื่อยพอดีเดินหลงนั่งรถสาย8มาไม่ลงสำเพ็งสำเพ็งฝั่งไหนไม่รู้โอ้เดินวนรอบนึงอะ ผ่านคลองโอ่งอ่างด้วย ผ่านคลองโอ่งอ่าง ไม่มีเลยเงียบสงัด ก็เลยเดินมาเรื่อยๆมาจนถึงนี่เหนื่อยมาก ข้างหน้าตรงนู้นของป๋านะเป็นสำเพ็งข้างหลังนี่แหละเยาวราชไปดูกัน ไปดู อาจจะคุยได้ชัดหน่อยวันนี้เพราะว่าใส่ไมค์มา มันจะชัด ตอนที่เป็น ไม่ใช่360นะเพราะว่า360ไม่แน่ใจจะเอาเสียงจากไมค์เข้าได้หรือเปล่า ป่ะดูด้วยกันแล้วเดี๋ยวก็จะเมาส์ไปเรื่อย เอาแค่ฝั่งซ้ายก่อนนะ คือตอนนี้ใกล้ตรุษจีนแล้วไงข้างหลังที่เยาวราชเขาก็มีของแดงๆขายนะ นี่ตอนนี้ก็มีนี่เห็นไหม เพียบเครื่องตรุษจีนเพียบ ป้า แรกผ่านโรตีก่อน อันนี้น้ำซ่า ก็ก๋วยเตี๋ยวมั้ง ก๋วยเตี๋ยวเฮีย ก๋วยเตี๋ยวเฮียชัย แอบดูได้แอบดู ไป อันนี้ก็เป็นเจตูนลูกชิ้นปลากายเยาวราช น้ำจิ้มรสเด็ด นี่นะไม่มีสาขาด้วยนะ นี่ดู แค่ร้านแรกๆก็น่ากินแล้วอะ คือถ้ามาเป็นกลุ่มนะซื้อทีละร้านร้านละอย่างนะแล้วก็แบ่งกันกินนะกินได้สบาย แต่ว่าโกโก้หนึบ นึบนึบ แอบดูเนี่ย เฮียอะไรวะถังหูลู่ โอ้ยทางหนึบจริงนี่ไอติมผัด จำได้ว่าเคยเห็นไอติมผัดแบบนี้ครั้งแรกเคยเห็นที่มาเล ไปต่อ อันนี้ก็เหล่าแมลงนะ โอ้ยคนจีนชอบเว้ย ทุเรียน แล้วก็ตามนี้ผลไม้ข้างหลังนั่นน่ะเป็นพวกชุดตรุษจีนน่ะชุดแดงๆเห็นไหม โอเค ระหว่างนี้ก็เป็นผลไม้ไป ยังไม่ถึงร้านนะ นี่ชัวอะไรวะชูจิตบัวลอยน้ำขิง อันนี้ก็ต้องกินแบบ เขาเรียกนะกิน เมนูหลักกันมาก่อนแล้วค่อยมาตบด้วยบัวลอยน้ำขิง นับเล่นๆดีกว่าน่าจะถึง50 ล้านไหมเนี่ย บะหมี่เย็นตาโฟต้มยำอันนี้ป๋าชอบ เฮ้ยอันนี้ก็น่าอร่อยดูแอบดูหน่อย
จีบค่ะอร่อยค่ะ
<laughs> Thank you
จีบต้มค่ะ
อะไรนะครับห
Thank you
ยิบต้ม
จีบต้ม
โอ้เพิ่งเคยได้ยินอ่ะ
จีบต้มเกี๊ยวซ่าญี่ปุ่นต้ม
อ๋อจีบอ๋อจีบต้ม
ค่ะเป็นแบบติ่มซำ
ขนมจีบขนมจีบ นี่นะเจ๊อ้วนอุ้ยชื่อเหมือนแม่เลย <laughs> แม่ชื่ออ้วน อีกแล้วแม่อ้วน ไอครีมมะพร้าว โอ้ครับ นะต่างชาติเต็มเลยนะ Yaowaraj นี่ไม่ต้องห่วงหรอกคนแน่นแน่นอนทุกวัน พอกลางคืนน่ะดีว่าไม่ร้อน นี่ตรงนี้ไปปลายสายนี่ส่วนใหญ่เป็นอาหารหวานนะเนี่ยเต้าจึงเนี้ย นะ เต้าจึง มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วย50 บาท ไม่ได้แพงมาก นี่อันนี้ฝรั่งเต็มเลย ร้านอะไรวะคนรอเต็มเลยด้วย เจ๊สอนกระทะร้อนอ๋อกระทะร้อน แอบดูเขาทำดีกว่า ยังไม่ทำว่ะ เดี๋ยวมีจะทำไหมครับจะทำ มีจะทำต่อไหมพี่ จะทำต่อไหมจานหนึ่ง อ๋อเขายังทำอยู่ใช่ไหม เขาจะรอลงเนี่ยรอลงกระทะ นานไหมพี่ นานไหมจะมาลงกระทะเนี่ย อ๋อเดี๋ยวรอนะรอ มันสู้ความร้อนไม่ได้เลนมันเดี๋ยวตรงนี้แหละใกล้ๆเนี่ย อ๋อไปตรงนั้นก็ได้นะข้างหน้าก่อน เรามาดูตรงนี้ ร้อน ดูเมนูแล้วกัน เจ๊สอนกระทะร้อน เทียบนะ มีหอยนางรมทอดด้วยอส่วนด้วย รอลงหม้อดีกว่า รอลงหม้อ โอ้โหนี่คนรอร้านนี้เหรอพี่ คนรอร้านนี้หมดเลยนะ เห็นว่าคนรอเพียบ ฝรั่งก็รอ นะ ว่างเขาจะรีบมาเสียบเลย รอสักครู่อยากเห็นตอนเขาใส่กระทะร้อน แล้วไกลแล้ว ถ้าใครดูไกลๆจะเห็นนะเขาจะมีแบบไฟไหม้อยู่นะ ป๋าไม่กล้าเข้ากล้องมีตัวเดียวด้วย ซ่อมไม่รู้ซ่อมได้ป่ะด้วย น่าจะนานโทษครับโทษครับ เอาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวลงกระทะไหนพี่ เดี๋ยวลงกระทะไหนอะอันนู้นเหรอ อ๋อตรงนี้อ่ะ แมวมาแมว ร้อนไม่ร้อนดูควันนะ เลยครับ ขอบคุณครับ เป็นช้างก่อน อุ้ยโทษ เกือบแล้วเกือบโดนลวกแล้ว ร้อนจริงเมื่อกี้ยังขนาดยังไม่โดนยังร้อนเลย ถึงสเต๊ะน้องมาวิน นี่ราคา10 ไม้ 80 20 ไม้ 160นี่นะแอบดูหมูเต๊ะก่อน ขอบคุณครับ ไกลๆไฟนิดนึง ร้อน ขอบคุณครับ น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าว นี่ก็ขนมเบื้องไทยนี่
ของผม
เบื้องไทย
แล้วพูดถึงขายจากเวิร์กมาถึงนี่กี่ปีแล้ว ตอนนั้นแม่ขาย
20 กว่าปีแล้ว
มีไส้หวานไส้เค็มนะทีละ15 บาท
ตอนนี้ก็
อันใหญ่ด้วยอ่ะโหจริง มีร้านแบบพวก ซื้อไปฝากได้เป็นหมูหยองอะไรพวกเนี้ย ใช่แหละใช่ มีซอยนี้ซอยตลาดเก่าใช่ไหม ตลาดเก่าเยาวราชมีน้ำผลไม้ปั่นอยู่ข้างหน้าเลย นี่ก็ เปี๊ยะ ทอด เปี๊ยะทอดกับซาลาเปาทอดลาวา คนเยอะอยู่ เข้าไปในซอยกันดูมีร้านอะไรบ้างไหม นายเล็ก วงเล็บอ้วน แล้วมีหลายเล็ก ก๋วยจั๊บ นี่เป็นก๋วยจั๊บน้ำใสนะ ก็ผัดไทยโอเคผัดไทย ใส่ไข่60 บาทพิเศษไข่คู่70กุ้งสด101ดูแล้วน่าจะจานใหญ่ดู บาท นะ ทางนี้ก่อนนะ นี่ยำ มีหลายยำเลย เขามีข้าวหมูแดงด้วยนะไม่ได้มีแต่ยำอย่างเดียว ลาบหมูก็มี อุ้ยลาบหมูแล้วทำร้านยำน่าจะอร่อยนะ น่าจะแบบเด็ด ข้าวหมูกรอบหมูแดงก็มีไป จะถึงสุดถนนไหมวะเนี่ย เตี๋ยวเป็ดเตี๋ยวเป็ดนนท์ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าเก่า50-60 บาทเองไม่ได้แพงนะ นี่ดูเป็ดนี่ ไป ข้าวมันไก่ตอนนี้50-60เจ๊หน่อยนี่ โอ้โห เคยเดินเข้ามาแล้วแต่ไม่เคยเดินเข้ามาแบบไกลขนาดนี้ เดี๋ยวข้างซ้ายเดี๋ยวมาดูกันอาจมีคนบางคนเห็นแล้วข้างขวาก็มีนี่หว่าโอ้โห นี่มันทะเลชัดๆนี่โอ้โหถ่ายได้ใช่ไหมครับ ขอบคุณครับโอ้ยดูดิ กุ้งอะไรกุ้งมังกร
ผู้มาก่อน อันนี้ข้าวมาจะยังไม่จ่ายนะ
อ๋อยังไม่ตาย
นั่นได้เลยครับพี่กวนน้ำตาลค่ะ
กุ้งของน่าจะสดๆเลยแหละเราดูเมนูเขา
ซีโบไทโบเบลิกุนา
แอบคิดว่าคล้ายๆหัวหินนะมีของทะเลสดๆแบบนี้แอบคิดว่าคล้ายเลย ขอบคุณครับ
ครับผมครับพี่
หมูเต๊ะอีกแล้วนี่หมูเต๊ะเฮียซา
อะไรอยู่ค่ะ
มาแอบดูก่อน
ซีโบไทโบเบลิกุ
น่ากินว่ะ
ไทย
ถ้ากินทุกร้านคงได้จบชีวิตตั้งแต่ร้านใกล้ๆเนี่ย โอ้ ไป ไม่รู้เลนกล้องจะโดนน้ำมันแล้วป่ะนะเดี๋ยวก็เช็ด อ่ะฝั่งขวาบะหมี่หมูแดงบะหมี่หมูแดงเกี๊ยวนี่ น่าอร่อยเชียวร้านเจ๊มาลี สวัสดีครับ เจ้าตลาดเก่าเยาวราชนะ มี เกี๊ยวตัวโตๆอยู่แน่นๆเลยดูดิ <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลยเพิ่งเดินมาจากสำเพ็ง พาเราไปดูจากฝั่งนู้นกันอีกทีนึงนี่ตลาดเก่ากัน อันนี้พวก ลูกชิ้นปิ้งปลาหมึกปิ้งนะ นี่โอ้ยมีตัวใหญ่ด้วย อ่ะดูนี่ขาหมูเจ๊หมวย ขาหมูเจ๊หมวย ขาหมูมีเล็กกลางใหญ่60 80 100ได้อยู่ ก็ข้าวขาหมูไข่85 บาทน่าอร่อยเชียวครับ นี่เราแอบไปดู <laughs> แอบไปดู ขออนุญาตหน่อยนะครับ
แล้วมันจะไม่แรงใช่ไหม
อยากกิน ผมไปก่อนดีกว่าขอบคุณครับโอ้ยหิว การร้านเจ๊ป้อมมีก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ รวนเปี๊ยะสด เตี๋ยวเป็ดเตี๋ยวไก่ นี่อันนี้สำหรับใครที่อยากว่าหนักหนักท้อง พวกชุบแป้งทอดเนี่ยหนักท้องแน่นอน เปี๊ยะทอดขนมปังหน้าหมูไก่ทอดเกี๊ยวทอดเนี่ย ใส่ถ้วยแล้วก็เดินกินไป นี่แหละอ๋อนี่ก็เหมือนกันเป็นนึ่งๆติ่มซำโอ้ยติ่มซำ ป้าจี๊ดป้าจี๊ดติ่มซำเยาวราช เข้ามานะ เข้ามาซอยตลาดเก่าเนี่ยเจอเลยป้าจี๊ด สาหร่ายกุ้งปูเพียบ Hi <laughs> Welcome to Thailand. อันนี้อะไรเนี่ย ไฟเขียวเยาวราช อ๋อกระทงทอง อุ้ยเคยกินตอนเด็กๆ <laughs> เขาทำสดๆเลยอ่ะ ขอบคุณครับ โอ้ต่างชาติเพียบเลยนะ วันนี้ฝรั่งเยอะแล้ว โอ้ยโห ฝรั่งไม่เคยเห็นเว้ยไม่เคยเห็นไฟเว้ย อะไรวะเนี่ยรัดหน้าเหรอ เมื่อกี้ไฟลุกกับฝรั่งโอ้ ดูก่อนร้านอะไรเนี่ย โอ้ยดูกุ้งดูกุ้ง ต้มก่อนแล้วค่อยเอามาย่างอีกทีนึง ที่มึง ถ่ายนิดนึงนะครับ น่ากิน ครับ นี่ฝั่งนี้ก็มีสดๆทะเลไปกันก่อน โอ้ แอบดูดิ ไม่เป็นไรมั้ง นี่เหมือนกันมีกุ้งมังกรเหมือนฝั่งโน้นนะนี่ไฟเขียว ไฟเขียวอันนี้อะไรวะไฟแดงไม่ใช่นี่รถเก้ารถ โอ้โห ไปออกจากตลาดเก่ากันดีกว่า นี่เพิ่งมาเนี่ยยังไม่ถึง1 ใน 10เลยนะ ไฟลุกฝรั่งชอบอะได้ยินว่าฮู้ฮู้ นี่มีก๋วยเตี๋ยวปลาเจ้าเก่าเจ๊หลัง เข้าไปไม่ได้แล้วติดรถ ผลไม้กับเฉาก๊วย มีร้านเจ๊เล็ก อ๋อเจ๊เล็กขายปอบเปี๊ยะเป็ดปักกิ่งเกี๊ยวซ่าหอยจ้อ ฮัลโหล
Hi.
Hi where you come from?
Norway.
Norway. Oh, can you speak to me?
Yeah, sure. <laughs> Nei, hva gjør du? <laughs> Jeg tror jeg blir intervjua.
What do you think about Thailand?
It's really nice. Yeah, really nice.
How long you been in Thailand?
Since for 2 days. 2 days.
2 days เหรอ
We came yesterday.
อ๋อ งั้น tonight go to ข้าวสาร road ข้าวสาร
Not the plan tonight. Maybe tomorrow.
อ๋อ tomorrow
Yeah.
ข้าวสาร road is very
Yeah.
ตึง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 
<laughs> Oh, party! How long have you been here, or are you from here?
Party. Yeah, Bangkok.
You're from Bangkok.
Yeah. My name is A.
Oh, okay.
I am YouTuber.
Julia. Julia.
Julia.
Julia. Julia.
Nice to meet you.
Hey, nice to meet you.
Hey.
Hey.
Okay, welcome to Thailand.
Hey.
หอยจ้อหอยจ้อบ๊ายบาย กุ๊ก โอ้ น่ารักเลยมาจากนอร์เวย์ นอร์เวย์ต้องโอเลกุนน่าโซสชา เอางี้อ่ะง่ายๆ ปลา เมื่อกี้เขาบอกว่าเดี๋ยว พรุ่งนี้เขาจะเที่ยวว่าวันนี้ไม่มีแผน แหมไม่งั้นต้องพาเที่ยวข้าวสาร ปลา คนเยอะนะคนเยอะก็ค่อยๆเดินนะ ค่อยๆเดินชนกันก็นะขอบคุณสวัสดีกันไปจะได้ไม่มีเรื่องมีราว นี่เขามี บะจ่างด้วย ปาเตี้ยเป็นบะหมี่แห้งหมูแดง ผัดไทยก็มี แล้วก็เจ๊เข่งหมึกย่าง เดี๋ยวแอบดูตอนเขาย่างกันหน่อยนึง แอบดูห่างๆ เรื่องมันร้อน นี่ โอ้ น่ากินครับอันใหญ่ๆ ปลา ร้านนี้มีหมูกรอบ กุ้งดองน้ำปลาอ๋อเมื่อกี้หมูกรอบชาชูข้างล่างเมื่อกี้หอยเชลล์ย่างเลยหอยแซลมอนดองเนี่ย กุ้งดองซีอิ๊วนี่ กุ้งดองน้ำปลาแล้วก็แซลมอนดองซีอิ๊วอ๋อ นี่เขาทำหมูกรอบอยู่เลย เขาทำหมูกรอบอยู่ขออนุญาตนะครับ ทำได้เลยครับ แอบถ่ายเลย อ๋อได้ขอบคุณครับ ก็นี่มีเกาลัดถ้าเกิดอยากจะเดินกินก็ได้เลยนะ ขอบคุณครับ ตีนทอดตีนทอด เมื่อกี้มั้ง ปลา ไปก่อนมีอีกหลายร้าน ขนมเบื้องป้าแอม yaowaraj อ๋อ แอบถ่ายก่อน แอบถ่ายแบบเขาไม่รู้เลยอ่ะ <laughs> ขอบคุณครับ อ๋อมีไส้เค็มไส้หวานแล้วก็มีอะไรนะเพลนนี่คือผสมกันเหรอครับ น่าจะใช่ ติดลูกชิ้นปลา yaowaraj เป็นก๋วยเตี๋ยวนะวุ้นเส้นเย็นตาโฟน้ำใสต้มยำมีหมดเลย ธรรมดา70พิเศษ80เอง น่าอร่อยเชียว
น้ำสองมาแห้งเกี๊ยวลวก
โอ้โหเนยกรอบยักษ์อ๋อนี่เคยกิน
ไม่ถ้าอันเล็ก
ดูตอน เขาทำกัน
อันเล็ก10 บาท
นี่มีเนยกรอบยักษ์
สวัสดีค่ะอันนี้3 อัน 100ค่ะ3 อันนะคะ สวัสดีค่ะ300ค่ะกล่องละ10 บาทจ้า กล่องใหญ่50ค่ะอันนี้3 อัน 100กระปุกละ35 บาทค่ะ
กล่องเล็ก10 บาทกล่องใหญ่3 กล่อง 100เดินซื้อกินง่ายๆเลยอ่ะ กระเพาะปลาสูตรหูฉลามเจ๊ออย โทษครับ ขอโทษครับ
สั่งได้ครับ
มีกระเพาะปลาโอ้โหน่ากินเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ หมูตุ๋นเอ็นตุ๋น yaowaraj โอ้ลองดู น้ำลายจะไหลขอบคุณครับ อันนี้อะไรวะ กุ้ยช่ายทอด โอเคขอบคุณครับ The fried one. เหมือนจะยังไม่ถึงครึ่งถนนนะ ที่ร้านนี้คนก็เยอะจำได้ว่าเป็น ใกล้ๆถึงก๋วยจั๊บโรงหนังแล้วมั้ง
Have you tried? No, I won't.
I wouldn't. ฝั่งซ้ายก็เป็นของกินเล็กๆน้อยๆแหละนะ แต่ฝั่งขวาเนี่ยแหละจะเป็นร้านแบบเป็นจริงเป็นจังกันเลย
ถ้ามันมีแบบไมโครนะ แบบ เสียบอะแล้วก็มันจะเปิด
มันต้มขิง แอบดูกัน อ๋อเป็นของหวานนะ เป็นพวกเต้าจืออะไรพวกนี้หลายๆอย่างเลยบัวลอยก็มีนี่ ดูเขาทำ ขอบคุณครับ มา ฝั่งโน้นก็มีนะแต่ว่าคงไม่เดินข้ามแล้วล่ะเอาให้หมดฝั่งนี้ก่อนเถอะ นะ นี่หอยแมงภู่ หอยที่ป๋าชอบ โต๊ะแตกร้อยนี่เฮ้ย หอยแมงภู่100เดียว เจ๊โอ้โห150นี่ดู แกะหอยแครงอยู่ ขอแอบดูเลยครับ แล้วถ่ายเอาได้เลยครับต่อได้เลย ได้ไหมครับ ขอบคุณครับ หอยจ้อปูทองมีโปรโมชั่นด้วย หอยจ้อปู2แพ็คโอ้แพ็คถุงละ จาน1แพ็ค200ไม่ทอดนะไม่ทอดเขาบอก เพียบเลย คนรอเพียบเหมือนกัน พันจีบยักษ์เอาเป็นกุ้งเลยอ่ะ โทษครับ พันจีบยักษ์เดี๋ยวลองแอบดูกัน นี่นะปั้นจีบยักษ์ ขอถ่ายเลยนะครับขอบคุณครับโอ้ยน่ากินอ่ะ โอ้ยเป็นตัวเลยเนี่ย
แต่ว่าคนมันก็
นี่ขนมจีบก็มีตายแล้ว <laughs> ลายจะไหล อีกแล้ว
ครับพี่ได้เลยจ้า
นี่นะกุ้งแปะตัว150มาเป็นกลุ่มมากินสบายเลย
ตัวใหญ่ๆเลยครับ
ขอบคุณครับ ไปโอ้ยนี่เต็มเลยอะไรไม่รู้เนี่ยโอ้โห เอ๊นี่มันน้องเก้าปลาหมึก นี่มันโคตรปลาหมึกชัดๆไปดูใกล้ๆ
ได้เลยนะพี่
น่าอร่อย
ด้านนี้ได้เลยนะครับ
ปลา
ได้เลยค่ะพี่สั่งได้ค่ะสั่งได้เลย ขาสั่งได้เลยค่ะพี่
ไป คนแน่นมากบางทีเราก็จะเดินกันไม่ได้เราต้องค่อยๆไปนะ ค่อยๆ นิดนึง มาต้องไม่ใจร้อนหาอะไรกินกันก่อน ใครหิวแล้วอาจจะใจร้อนได้หาอะไรกินก่อนระหว่าง
ได้เลยนะพี่เนี่ยสั่งได้เลยค่ะแค่เราหาไม่แค่สุดได้เลยจ้าสั่งได้เลยครับ
เดี๋ยวโทษครับ